หลังจากที่รัฐบาลแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนนะคะว่าต้องการจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่ม BRICS ซึ่งเป็นกลุ่มเศรษฐกิจอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังถูกจับตามองค่ะทั้งในแง่ของการเป็นผู้มีอิทธิพลในโลกและจำนวนประชากรที่มีค่อนข้างมากค่ะแต่คำถามที่สำคัญก็คือการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของไทยจะได้ประโยชน์อะไรนะคะคิดยกกำลังสองในวันนี้คุยเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะอาจารย์มองแล้วเนี่ยไทยจะได้อานิสงส์จากการเป็นสมาชิก BRICS มากน้อยขนาดไหนคะ
ครับอันนี้เป็นประเด็นน่าสนใจนะครับในฐานะคนไทยก็อยากจะช่วยกันคิดนะครับว่าประเทศไทยจะขอเข้าเป็นสมาชิกของความตกลงที่เรียกว่า BRICS เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะคุ้มได้คุ้มเสียกันหรือเปล่าครับ
ไทยเองเนี่ยพยายามจะแสวงหาตลาดใหม่ๆค่ะแต่ทีนี้เราคงจะต้องย้อนกลับไปที่คำถามก่อนว่า BRICS เขาคือใครคะอาจารย์
ท่านที่ติดตามแล้วก็คงจะทราบนะครับกลุ่มที่ชื่อว่า BRICS B R I C S นะครับก็คือเอาชื่อต้นของห้าประเทศนะครับมารวมกันก็เรียกได้ว่ามีบราซิลรัสเซียอินเดียนะครับจีนและสุดท้ายตัว S ก็คือ South Africa นะครับคือแอฟริกาใต้และตอนหลังก็มีสมาชิกใหม่อีกห้าประเทศรวมกันเข้าไปตอนนี้ก็เลยมีสิบประเทศครับสิบประเทศนี้รัฐบาลไทยบอกว่าอยากจะเข้ารวมกลุ่มด้วยด้วยเหตุผลที่ว่าจะไปช่วยกันสร้างระเบียบใหม่ของโลกครับระเบียบใหม่ของโลกก็คือกติกาของโลกองค์กรของโลกซึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจและก็เรื่องทางการเมืองครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
อืม ค่ะดูจากประเทศที่เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์เขาวาดฝันหรือต้องการจะทำให้ BRICS มีบทบาทยังไงคะอาจารย์
ว่าไปแล้วประวัติศาสตร์เรื่องการเกิดกลุ่ม BRICS นี่นะครับน่าสนใจไม่ได้เกิดจากแต่ละประเทศมารวมกลุ่มกันนะครับเพราะว่าอยู่กันคนละทวีปเลยไม่ใช่การรวมกลุ่มทางภูมิภาคโดยทั่วไปอย่างอาเซียนซึ่งประเทศอยู่ใกล้ๆกันแล้วมารวมกันหรืออย่างสหภาพยุโรปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มาของ BRICS นะครับเกิดขึ้นจากวงการตลาดทุนคือตลาดหุ้นเรียกง่ายๆนี่นะครับตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้ซึ่งบริษัท
ค่ะ
Goldman Sachs นะครับก็มีคนหนึ่งซึ่งเห็นว่าตลาดเหล่านี้นะครับของประเทศต่างๆกำลังเติบโตเร็วไม่ว่าจะเป็นบราซิลรัสเซียอินเดียจีนนะครับในช่วงนั้นคือประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนเป็นประเทศเศรษฐกิจโตเร็วทั้งสิ้นก็เลยเอาไอเดียว่าถ้าไปลงทุนประเทศเหล่านี้นักลงทุนอาจจะได้ผลตอบแทนดีก็เป็นวิธีการวาด story เพื่อขายนักลงทุนครับนายจิมโอนิลนะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเพราะว่าคำว่า
ค่ะ
BRICS นั้นติดตลาด
ค่ะ
แม้ว่ากองทุน BRICS ตอนหลังปิดไปแล้วเพราะว่าหลายประเทศเช่นรัสเซียไม่ได้เติบโตเร็วน่าสนใจอีกต่อไปแล้วแต่บรรดาผู้นำของสี่ประเทศที่เป็นประเทศใหญ่นะครับก็มารวมตัวกัน
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะดี ที่เราจะมารวมตัวกันแล้วก็คุยกันและสุดท้ายนะครับเห็นว่าถ้าจะรวมตัวกันเฉพาะสี่ประเทศคือบราซิลรัสเซียอินเดียแล้วก็จีนก็จะขาดประเทศหนึ่งไปในทวีปแอฟริกาจึงเลือกว่าเอาประเทศไหนและสุดท้ายก็ไปจิ้มเอาประเทศแอฟริกาใต้ขึ้นมาก็เลยกลายเป็น BRICS ห้าประเทศเนี่ยครับสุดท้ายกลายเป็นกลุ่มที่มีแนวความคิดว่า ระเบียบโลกที่ถูกกำหนดโดยประเทศตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและยุโรปนี่นะครับมันให้บทบาทของประเทศที่กำลังเกิดขึ้นมาอย่างจีนอย่างรัสเซียหรืออินเดียไม่เพียงพอจึงอยากจะสร้างกลไกขึ้นมาแข่งเรียกได้ว่าสร้างระเบียบโลกใหม่นี่แหละครับระเบียบโลกใหม่ยกตัวอย่างในทางเศรษฐกิจ
อืม
ปัจจุบันก็จะถูก การนำโดยธนาคารโลก
ค่ะ
นะครับซึ่งให้เงินกู้ไปพัฒนาโดย ไอ เอ็ม เอฟ ถ้าเกิดประเทศไหนประสบปัญหานะครับทางเศรษฐกิจว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันอ่อนจนเอาไม่อยู่ต้องเข้ามาแทรกแซง ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะเข้ามาช่วยและสุดท้ายนะครับโลกก็ถูกครอบงำด้วยเงินดอลลาร์เพราะฉะนั้นประเทศที่ไม่ค่อยชอบตะวันตกเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าเราก็ไม่ชอบระเบียบโลกใหม่ระเบียบโลกใหม่ต้องให้ประเทศใหญ่เหล่านี้มีบทบาทมากขึ้นด้วยจึงมีแนวความคิดใน
ค่ะ
BRICS ครับว่าจะทำธนาคารพัฒนาใหม่ซึ่งศูนย์กลางไม่ได้อยู่เหมือนธนาคารโลกที่อยู่วอชิงตันดีซีแต่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ
อืม
มีมินิ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเพื่อมาป้องกันค่าเงินกันเวลาถูกโจมตีและมีสกุลเงินใหม่ซึ่งตัวนี้คิดไว้แต่ยังไม่ได้เกิดครับเพราะฉะนั้นนี่คือระเบียบโลกใหม่ในหน้าตาของ BRICS ที่คิดกันครับ
ในตัวระเบียบโลกใหม่มีความท้าทายอยู่มากค่ะไทยเองก็มีความหวังว่าเราอยากจะหลุดจากการเป็นประเทศที่มีกับดักรายได้ปานกลางอาจารย์มองว่าฝันนี้มันจะตอบโจทย์ได้ด้วย BRICS ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจครับรัฐบาลไทยนะครับก็จะมองเรื่องของการเข้าถึงตลาดคือเข้าไปทำมาค้าขายและหวังว่าเมื่อส่งออกเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจไทยจะเติบโตมากขึ้น ประเด็นนี้นะครับพาณิชย์ก็บอกว่าไทยเข้าร่วมกลุ่ม BRICS เพราะว่าจะช่วยให้เราเปิดตลาดใหม่พาณิชย์ก็มีหน้าที่ทำมาค้าขายเอาของไทยไปขายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็หาตลาดใหม่อยู่ตลอดเวลาแต่ผมกำลังคิดว่า BRICS นั้นนะครับถ้าดูเจตนาการตั้งเขาไม่ใช่ความตกลงการค้าเสรีไม่ใช่ เอฟ ที เอ ที่แต่ละคนมาเปิดตลาดให้กันเพราะฉะนั้นเวที BRICS น่าจะไม่ใช่เวทีที่จะช่วยเปิดตลาดได้มากสักเท่าไหร่เว้นแต่ว่าสมมติผู้นำไทยท่านนายกไปไปประชุมนะครับเสร็จแล้วก็ไปประชุมนอกรอบกับผู้นำประเทศต่างๆสิบประเทศที่เหลือและบอกว่าเรายังไม่มีความตกลงการค้าเสรีกันมาเปิดหรือไม่ถ้าอย่างนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะใช้ BRICS หรือใช้เวทีอื่นก็ได้นะครับ เรื่องที่สองครับ BRICS บอกว่าอยากจะทำเงินสกุลใหม่ซึ่งเรื่องนี้ยากมากเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศ BRICS นั้นไม่ได้ไปทางเดียวกันการจะทำสกุลเงินร่วมกันนะครับส่วนใหญ่เศรษฐกิจต้องคล้ายกันจึงจะไปได้สวยอย่างยุโรปขนาดเศรษฐกิจคล้ายกันขนาดนี้เมื่อเกิดเงินยูโรขึ้นมาก็ปรากฏว่าบางประเทศยังอยากจะออกจากยูโรเลยนะครับกรณีของ
อื มค่ะ
BRICS นั้นเมื่อเศรษฐกิจแตกต่างกันมากการจะใช้เงินสกุลเดียวกันจะยากมากๆครับเพราะผลประโยชน์มันจะขัดแย้งกัน
ค่ะ
และอีกประการหนึ่งอาจจะมีคนหวังว่าจะได้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับเมื่อเข้าไปใน BRICS แล้วไปขอเงินกู้จากธนาคารพัฒนาใหม่ก็จะพบว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะจริงๆแล้วประเทศไทยก็มีเงินเหลืออยู่แล้วอัตรา ดอกเบี้ยที่รัฐบาลไทยนะครับจะจ่ายนักลงทุนก็ไม่ค่อยสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเข้าไป BRICS เราหวังว่าจะได้ถูกกว่านั้นอีกคงไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ครับ
ถ้าจุดยืนของ BRICS คือการยืนอยู่บนสิ่งใหม่ๆที่มันเป็นคนละขั้วกับสิ่งที่โลกใบนี้กำลังยืนอยู่มันก็เป็นความน่ากังวลของไทยอยู่พอสมควรนะคะอาจารย์
ครับมุมนี้ก็มีมุมให้คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าการจะเข้าแต่ละสโมสรคือ BRICS ก็เป็นสโมสรหนึ่งนะครับของประเทศกลุ่มแบบหนึ่งถ้าเราเข้าไปนะครับก็แปลว่ามุมหนึ่งเราก็เข้าไปเลือกใครเป็นเพื่อนนะครับซึ่งก็จะมีโจทย์หลายโจทย์เอาโจทย์แรกก่อนเลยผมคิดว่าอาจจะมีความเสี่ยงแบบง่ายๆเลยก็คือเอ่อเนื่องจาก BRICS นะครับมีความแตกต่างกันพอสมควรการจะทำเรื่องใหม่ๆเรื่องยากๆนะครับเช่นเรื่องสกุลเงินเป็นต้นก็จะมีคนที่เห็นไม่ค่อยตรงกันและสุดท้ายจะสำเร็จได้ยากเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าบางเรื่องโอกาสจะไม่สำเร็จก็จะเยอะเราก็อาจจะเสียเวลาฟรีซึ่งก็อาจจะไม่เป็นไรถ้าเราพร้อมจะเสียเวลานะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องที่อาจจะสำคัญไม่แพ้กันก็คือมันอาจจะมีเรื่องปัญหาภาพลักษณ์ครับเพราะว่าประเทศ
อืม
BRICS นั้นเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าประชาธิปไตยกับนิติรัฐนั้นบางประเทศไม่ค่อยเข้มแข็งสักเท่าไหร่อย่างกรณีมีการจัดอันดับ ในระดับโลกขึ้นมาก็จะเห็นว่าไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยนิติรัฐที่มั่นคงสักเท่าไหร่ โจทย์คือว่าประเทศไทยเองนะครับกลับมาเป็นประชาธิปไตยแต่นิติรัฐของประเทศไทยยังมีปัญหาอยู่อยู่ๆไปจับเรือน้ำมันได้อยู่ๆเรือก็หายไปอยู่ๆก็พบว่าตำรวจก็กลายเป็นผู้ร้ายซะเองอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือคำถามต่อนิติรัฐเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเข้ากลุ่มที่นิติรัฐก็ไม่แข็งแรงก็อาจจะเกิดคำถามว่าประเทศไทยไม่อยากจะพัฒนานิติรัฐให้สูงขึ้นหรือไม่และสุดท้ายครับ การเลือกเข้ากลุ่มที่มีเจตนาอยากสร้างระเบียบโลกใหม่คือจะไม่เอาสิ่งที่ตะวันตกสร้างขึ้นซึ่งจริงๆก็มีปัญหานะครับแต่การจะไปเข้าร่วมนั้นเราก็คงต้องตั้งคำถามว่าแล้วเรายังจะคบกับตะวันตกอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่ารัฐบาลไทยก็คงอยากจะคบทุกฝ่ายแต่การคบทุกฝ่ายสุดท้ายอาจจะทำให้เกิดความไม่ค่อยไว้วางใจก็ได้ว่าตกลงเราเป็นพวกใครกันแน่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้แปลว่าความเสี่ยงพวกนี้จะเกิดขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการที่ผู้แทนของไทยเมื่อเข้าไปอยู่ใน BRICS แล้วท่านจะวางตัวอย่างไรครับ
อืมค่ะสรุปแล้วค่ะอาจารย์การมีพันธมิตรมากขึ้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะในมุมมองของอาจารย์คิดว่าถ้าไทยเข้าร่วม BRICS จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราจะต้องประเมินแต่ละด้านแล้วเตรียมอะไรไว้รองรับบ้างค่ะ
จุดยืนคือผลประโยชน์ของประเทศนะครับสำคัญที่สุดแล้วก็ในท่ามกลางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งเรียกได้ว่าตั้งแง่กันจนเป็นสงครามเย็นแบบใหม่เกิดขึ้นมาการจะเข้าไปอยู่กับฝ่ายไหนต้องดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวาให้ดี
ค่ะ
หนังสือด้านรัฐศาสตร์ต่างประเทศนะครับบอกไว้เลยว่าการที่มีสโมสรใหม่เกิดขึ้นสโมสรเหล่านี้ไม่ใช่รับใครก็ได้
อืม
เขาจะเลือกเอาเฉพาะประเทศที่เขามองว่าเป็นพวกเขาเท่านั้น และการเข้าไปถ้าเป็นพวกเขาถ้าเขาอยากจะไปทางหนึ่งถ้าเราไม่เห็นด้วยกับทางนั้นมันคงจะมีความอึดอัดพอสมควรแต่ถ้าเราไปทางนั้นกันหมดแล้วเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งล่ะเราจะคบกันยังไงอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดของการที่ไทยเป็นสมาชิกของ BRICS ครับ
มองเห็นอนาคตของการกีดกันที่มันดูจะมีภาพที่รออยู่พอสมควรนะคะ ท้าทายอย่างมากเลยทีเดียวค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ